อืมเอาละวันนี้ฉันจะมาทำการสืบคดีว่าใครเป็นเจ้าของโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ <laughs> คนด้านซ้ายบอกว่า นี่มันคือโทรศัพท์ของฉัน ส่วนคนด้านขวาบอกว่าเฮ้ยมันคือโทรศัพท์ของฉันแกน่ะโกหกไอ้เบื้อกคุณคิดว่าระหว่างสองคนนี้นะครับนะใครเป็นเจ้าของโทรศัพท์อย่างแท้จริงผมคิดว่าคือไอ้ดำเพราะว่าไอ้ดำนั้นแตะที่กระเป๋าของตัวเองมันไม่เจอส่วนไอ้นี่ก็แค่โบเบนะครับไม่มีหลักฐานผมคิดว่าไอ้นี่แหละ นั่นไง นะครับผมเดาถูก เป็นไงล่ะน่าเชื่อถือมากมีหลักฐานสุดยอดจริงๆอ่ะเอาละครับต่อมานะครับนะ คำถามง่ายๆคือ who is not a zombie นะครับนะใครไม่ใช่ซอมบี้ในนี้นะครับอ้าวชิบหายแล้วใครวะครับใครไม่ใช่ซอมบี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าใครซ้ายกับขวาอืมจากการคาดเดาของฉันแล้วนะ ใครวะเดี๋ยวก่อน เดายากเว้ยเฮ้ยผมคิดว่าด้านขวาขวามันผิดปกติยังไงไม่รู้ว่ะคุณคิดแบบผมไหมขามันผิดปกติอ่ะเอาเป็นด้านขวาแล้วกันผมต้องติ๊กตรงไหน ตรงกล่องเหรอปึ๊บอ่ะให้นี่กินสมองอุ้ยไอ้นี่ไม่กล้ากินนะครับผมว่านะ นี่นะครับ ซอมบี้ชอบกินสมองนะครับนะเออเอาละผมขอซื้อโฆษณาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะตะกี้โฆษณารบกวนมากอ่ะเอาละครับต่อมาใครเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับนะคนด้านซ้ายบอกว่าฉันเพิ่งซื้อรถคันนี้ส่วนคนด้านขวาบอกว่านี่คือรถของฉัน อืมดูจากกุญแจนะครับนะคนด้านขวานี่ เออเพิ่งมีกุญแจ คนด้านซ้ายบอกว่ามันบอกว่าเพิ่งซื้อรถคันนี้แต่รถยังไม่ป้ายแดงนะครับนะดูดิรถไม่ได้ป้ายแดงนะคุณสังเกตไหมดูดิรถมันไม่ได้ป้ายแดงก็นั่นก็หมายความว่าไอ้คนด้านซ้ายแม่งโกหกคนด้านขวานะพูดจริงนะครับ นี่อ๋อนี่เห็นไหมจริงๆด้วยนะครับนะเออ นะครับคนด้านขวาจริงๆด้วยอ่าแล้วต่อมานะครับไขปริศนาโดยการหานะครับนะจากมุมมืดนะครับหาแมวนะครับนะผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับดูซิว่าแมวมันจะหลบอยู่ไหนนะครับนะแมวเจ้าอยู่ไหนเฮ้ยจะคิดจะคิดอะไรแวบๆแวบๆปะจะปะจะเฮ้ยเจอแล้วโอ้โหนะครับนะ <laughs> ไปซ่อนอะไรตรงนั้นแหละเจ้าแมวเอ๋ย อ่ะเอาละครับต่อมาคำถามง่ายๆนั่นก็คือใครคือแวมไพร์นะครับในที่นี้นะคะซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าทั้งสามคนนั้นดูไม่มีพิรุธอะไรเลยนะครับว่าคนไหนจะเป็นแวมไพร์ผมจะให้ท่านผู้ชมลองเดาๆกันดูนะครับว่าคือคนไหนนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองติ๊กดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บโอ้ยอ๋อจะไปเอาเฮ้ย คนด้านซ้ายนะครับคือแวมไพร์เฮ้ย ไอ้ด้านซ้ายคือแวมไพร์นะครับ อ่ะแล้วต่อมาด่านที่เจ็ดนะครับใครไม่ใช่รูปปั้นเฮ้ยใครไม่ใช่รูปปั้นดูยังไงวะนะครับผมจะให้ทุกคนนะครับเดาเอาดูนะครับว่าทั้งสามคนนี้ใครไม่ใช่รูปปั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาขนนกไปใส่มันดูดิดูซิถ้าผมไปแย่ใส่ใครนะครับคนนั้นมันจักจี้คนนั้นแหละไม่ใช่คนกลางดูดิจึ๊ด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 ไม่เว้ยเฮ้ยไม่เว้ยนะครับ นิ่งเลยคนกลางไม่ใช่นะครับน้องๆคนไหนเดาคนกลางดิผิดเลยนะครับนะโอเคต่อมาคนด้านซ้ายนะครับผมจะลองคนด้านซ้ายโอ้จะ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 เอาเอา <laughs> จักจี้ไว้เฮ้ย <laughs> นะครับเรียบร้อย อ่ะเราต่อมานะครับรักแท้ของเธอคือใครนะครับระหว่างสามคนนี้นะครับมีเลโกรัสนะครับหรือว่าโรบินฮูดของเราแล้วก็เจ้าชายแล้วก็หนุ่มหมวกฟางลูฟี่นะครับนะ เออนะครับเป็นไงครับนะชาวนากับนักแม่นธนูหรือว่าเจ้าชายนะครับคุณคิดว่าสามคนนี้ใครจะเป็นรักแท้ของเจ้าหญิงคนนี้นะครับผมจะลองให้อ่ะเอ่อคนไหนดีนะครับอ่ะคนแรกชาวนาอ่ะลองจูบดูดินะครับเอาละดูสิเป็นไงนะครับ เจ้าหญิงเป็นไงเฮ้ยไม่ฟื้นเว้ยไอชาวนาจัดออกนะครับนะใครเดานี่ผิดนะครับอ่ะลองเจ้าชายดูดิเจ้าชายน่าจะใช่นะเออผมจูบแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหนะครับเรียบร้อยนะครับนะ แห่จุมพิษรักแท้รักษาคำสาปได้โอ้โหโคตรเจ๋งนะครับเกมนี้อ่าแล้วต่อมานะครับใครเป็นอัจฉริยะนะครับนะทั้งสามคนนี้ น้องๆคิดว่าใครซ้ายขวากลางนะครับคุณคิดว่าใครนะครับอันนี้มันเดากันไม่ได้หรอกแต่ผมจะให้ทุกคนเดาเดากันเล่นๆนะครับนะคือที่จริงมันต้องเกิดเหตุอะไรก่อนนะครับมันถึงจะบอกนะครับนะแต่อันนี้คือเราเดาไม่ได้หรอกนะฮะ เออแต่น้องๆก็เดาได้นะครับอืมลองเดาดูนะครับสามคนนี้ใครเป็นอัจฉริยะผมจะลองเอาแอปเปิลตกใส่หัวนะครับอันนี้อันนี้คือถ้าน้องๆถามว่าทำไมต้องปีแอปเปิลตกใส่หัวล่ะพี่มันเกิดจากเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันก็เป็นคนที่คิดแรงโน้มถ่วงนะครับนะก็คือเกิดจากนี่แหละแอปเปิลตกใส่หัวนะครับนะเออผมจะลองเอาแอปเปิลตกใส่หัวดูนะครับคนแรกเป็นไงปึ้งอืมเป็นไงเอา เออเหมือนเดิมเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะครับอ่ะคนด้าน ซ้ายนะครับตุ้มอ้าวยังเออเหมือนเดิม ส่วนคนตรงกลางเป็นไง ตุ้มโอ้ฉันคิดสมการเรื่องแรงโน้มถ่วงได้แล้วนะครับเฮ้ยโคตรเจ๋งนะครับนะเออ อันนี้บอกว่าเธอจะต้องมีส่วนเกี่ยวกับ นิวตันแน่นอนอะไรอย่างนี้นะฮะเอาละครับต่อมาค้นหาสามสิ่งที่ซ่อนอยู่นะครับอะไรวะอะไรซ่อนอยู่ในสามสิ่งนี้อ๋ออันนี้กล้วยนี่ไงง่ายมากเลยนะครับผมเล่นเกมจับผิดภาพเก่งมากขอบอก นี่เรียบร้อยนะครับง่ายมันปอกกล้วย อ่ะเราต่อมาด่านที่สิบเอ็ดนะครับใครเป็นเจ้าของสุนัขนะครับนะ ระหว่างหญิงสาวด้านซ้ายนะครับนะผู้ทำหน้าตาแบบเอ้ยฉันเดือดร้อนไม่นะฉันโดนโกงเอ้ยคนด้านขวามันบอกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของหมาส่วนคนด้านขวาก็บอกอืมฉันคือเจ้าของหมาอย่างแท้จริงเจ้าหมานี่อยู่กับฉันมาตั้งแต่เด็ก คุณคิดว่าคนไหนนะครับนะแล้วคนด้านกลางก็เหมือนกันนะครับมากับแฟนไหมเนี่ยหรือว่า หรือว่าผู้ชายก็เป็นเจ้าของหมาเหมือนกันอ่ะผมจะลองอ่าคนเสื้อม่วงก่อนดูนะครับนะอ่ะเสื้อม่วงให้อาหารหมาเป็นไงหมาเป็นไงเฉยๆว่าเอ้าไม่ใช่นะครับคนเสื้อม่วงใครเดานี่ผิดเลยนะครับนะอ่ะลองคนเสื้อส้มอ่ะมานี่มาลูกมากิ๊กกี้กิ๊กกี้ <laughs> ผมมาแล้วครับเจ้านายนะครับเก่งมากเลยสินะครับนะเออลูกหมาทุกตัวชอบให้อาหารโดยเจ้าของพวกเขานะครับ อ่ะรถต่อมาใครเป็นผู้กระทำผิดนะครับใครเป็นฆาตกรในนี้นะครับนะโอเคระหว่างคนด้านซ้ายนะครับหญิงสาวผมแดงนะครับนะแล้วก็คนกลางนะครับนะโอ้โหมีรอยบาดแผลเริ่มบนหัวนะครับนะอันนี้ผู้ต้องสงสัยมากเลยบอกว่าฆาตกรยังอยู่ที่นี่นะครับส่วนคนด้านขวานะครับบอกว่าฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับนะเออใครเป็นคนฆ่าไอ้หนุ่มคนนี้นะครับคุณคิดว่าใครนะครับนะผมคิดว่านะไอ้คนด้านขวาโกหกว่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่านี่ไงเห็นไหมคุณเห็นไหมนะครับนะมันมีรอยดูดเลือดนะครับเฮ้ยไม่ใช่รอยดูดเลือดรอยดูดดิแต่มันโกหกว่ามันไม่เคยมาตรงนี้มาก่อนนะครับนะแต่ที่จริงมันมันอันนี้นะครับแล้วก็เส้นผมมันก็มีอยู่นะคุณเห็นไหมดูตรงนี้ดินะครับนี่เส้นผมมันนะครับนี่แหละไอ้นี่แหละเป็นคนร้ายนะครับนะเออบอกไม่เคยมาที่นี่มาก่อนด้วยผิดตั้งแต่คำพูดแล้วนะไอ้หนุ่มเสียเสี้ยวของหลักฐานหากนั้นจากคำพูดของเขานะครับ เอาละครับต่อมาด่านที่สิบสามนะครับใครสูงที่สุดนะครับในนี้นะฮะคุณคิดว่าใครนะครับซ้ายกลางขวานะครับผมคิดว่ามันสูงเท่ากันดูดิมันโยกเยกโยกเยกอย่างนี้ก็วัดยากเหมือนกันนะ โอเคเราจะลองทดสอบโดยการอ่ะอ่ะรู้จะเฮ้ย รู้ได้ไงวะ แล้วผมจะดูได้ยังไงว่ามันสูงกว่ากันนะนะครับเออตะกี้น้องๆตอบว่าไงนะครับตัวบอกใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับนะข้อตะกี้เออเอาวินาทีมาบอกด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเออซ้ายขวากลางเออนะครับ อ่าเอาละต่อมาอันนี้คือช่วยแมวหนีเหรอช่วยแมวส้มหนีนะครับปึ๊บอ๋อเอาจบแล้วเหรอ ง่ายจังเลยวะอันนี้สอนผมด้วยนะครับบ้าบอ เอาละครับต่อมาข้อที่สิบห้านะครับมันบอกว่าหมาตัวไหนนะครับนะอบรมได้ดีที่สุดนะครับนะระหว่างไอตัวเทาแล้วก็ไอตัวส้มนะครับนะ น้องสองตัวนี้ใครอบรมได้ดีกว่ากันนะครับนะดูอ่าผมจะลองใช้โยนดูนะครับนี่คุณคิดว่าใครนะครับโอ้ย หมาตัวเทาอบรมได้ดีกว่านะครับนะหมาตัวส้มตะกี้ยังยืนเอ๋ออยู่เลยนะ เอาละครับต่อมาข้อสิบแปดนะครับนะขอข้ามไปเลยนะครับสองข้อนะฮะเออมันบอกว่าใครอยู่ในพีระมิดเอ้ากูจะรู้ไปแล้วเนี่ยนะครับระหว่างซ้ายของจื้ออันนี้พูดมัวนะนะครับแล้วก็เอาอืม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 มันก็ต้องอันตัวนี้ดีนะครับนะมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับน้องๆใครมีความรู้นะครับฟาโรห์อยู่ในพีระมิดนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วติ้งนะครับเรียบร้อย เอาละครับต่อมาข้อที่สิบเก้านะครับใครคือมนุษย์ธรรมดาเฮ้ยมนุษย์ธรรมดาเหรอสังเกตจากไหนนะครับนะโอเคไอ้นี่นะครับนะบอกว่าฉันเป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรมึงมีหางหางเหมือนซาตานด้วยส่วนไอ้นี่นะครับคนกลางเสื้อส้มมีแขนออกมาเฮ้ยน่ากลัวแขนสีแดงนะครับเหมือนสัตว์ประหลาดส่วนคนด้านซ้ายนะครับบอกว่าฉันคือมนุษย์ธรรมดานะครับน้องๆตอบข้อไหนนะครับนะก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วนะครับข้อซ้ายนะครับนะเออตอบได้อยู่แล้วว่ามันคือคนธรรมดาแต่ว่าแต่เราจะตอบยังไงนะครับนั่นแหละประเด็นกดตอบยังไงนี่ไงมืออ๋อนะครับไอ้นี่ตกใจตกใจแบบเฮ้ยกูอยู่กับซาตานแล้ววะเนี่ย อ่ะโอเค ต่อมาข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะคำถามก็คือใครเป็นคนขโมยนาฬิกา smart ของเธอนะครับนะ smart watch อ่ะเออนะครับนาฬิกาออกกำลังกายนะครับ ซึ่งเธอบอกว่ามีใครเห็นบ้างไหม smart watch ของฉันเออแต่ละคนก็บอกว่าฉันไม่ทราบโอเค นักมวยบอกไม่ทราบส่วนยิมนะครับกำลังออกกำลังกายอยู่แล้วนี่ก็ไม่ได้ฟังอะไรทั้งสิ้นนะครับ เออคุณคิดว่าใครนะครับนะใครเป็นคนขโมยไป ผมจะให้น้องๆเดานะครับนะเอาโอเค ระหว่างนักมวยแล้วก็นักวิ่งอยู่ตรงลู่วิ่ง แล้วก็คนที่กำลังเล่นออกกำลังกายด้วยบาร์หนักอยู่นะครับนะเออผมไม่รู้ว่าเล่นกีฬาอะไรนะครับโอเคนะ ผมคิดว่าใครนะครับโอเค ผมจะเอาคำตอบแล้วแหละ ผมจะลองโทรไปดูนะครับนะโอเคดูตึ๊บดูซิมันจะโทรหาใครตืดเอ้ย เฮ้ยไอ้ลู่วิ่ง เนียนเลยนะเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเอ่อ Who is an imposter นะครับไปโหลดกันได้นะครับ สนุกมากนะครับนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะครับนะถ้าอยากให้มี อี พี ที่สอง ก็กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็คือถ้ามีคนดูคลิปนี้เยอะนะครับนะ เยอะแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะ คนดูสนใจผมก็จะรีบกลับมาเล่น อี พี สองอย่างรวดเร็วนะครับนะ แต่วันนี้ก็โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบ๊าย